ร้องด้วยใบร้องด้วยนะ
เขาใส่ซ้ำใดก็แล้วที่สิแล้วอัน
ใบร้องด้วย
บ่คนก็ลือไปเมิดบ้านว่ามันใส่ซองละเศร้า
ดูบอกใบมองด้วย
ใคร
ใจลาน
เอา
ความจริงแล้วนั่นกูเป็นผู้ใส่กับมือเลย มันก็40นั่นก็น้อยอยู่แต่มันน่ะว่าสิใส่เศร้ากูก็เลยว่าโอ๊ยเอาจัก40ซะกูก็เลยว่าจังซี่
เขาก็ว่าเขาก็บ่มีอะเนาะ
อืม
มันก็เฮ็ดตามแห้งศรัทธานั่นล่ะ
เขาสิว่าจั่งใด
มันก็บ่สมควรสิได้ ก็เอาอยู่หมดมือแม่นบ่ซองน่ะได้อยู่บ่สั่นได้แต่หลายมือมาก็ได้มันมือเผานั่นเขาก็ได้มาแต่หันมาแต่เมนนั่น
โดนฆ่าตายแน่
อืม
เขาก็ได้มาแต่หันแล้วเขามาตั้งหลวงคูณอยู่เฮียนก็ซองละเศร้าก็คันแม่นมันเศร้าก็เอาซะนี่
ร้องด้วยร้อง
ก็40มันบ่แม่นเศร้า กูก็ยืนยันได้ว่ากูเป็นผู้ใส่ซองนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า